สวัสดีทุกท่านนะ ผมอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระประแดงกับห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดง ผมมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว โหมันดูสภาพแบบ เบเบมากอ่ะ เออ แต่ผมให้ทีมงานผมมาเช็คแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูการพัฒนาต่อยอดจากอดีตมาสู่ปัจจุบันกันนะกับสถานที่แห่งนี้ตามผมมาเลยคือใครมาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองจริงๆอ่ะเจ้าพ่อหลักเมืองมีประตูอยู่สมัยก่อนมันเป็นทางเข้าด้านหน้าแต่ปัจจุบันมันคือทางเข้าด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวให้ตากล้องมูฟไปดูนั่นที่ว่าการอำเภอพระประแดงอยู่ตรงนู้น นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่นี่กันใครจะเรียกว่ากศนก็ได้ใครจะเรียกห้องสมุดพระประแดงก็ได้ตรงอำเภอก็ได้แล้วแต่ท่านเรียกตามผมมา เดี๋ยวเรามาดูห้องสมุดก่อน ผมย้ำนะตรงนี้แม่งแบบแอร์เย็นมากเราได้รับการอนุญาตจากท่านนายอำเภอนะท่านโชติพงศ์นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูห้องสมุดก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปกศนตามผมมา ห้องสมุดเราจะต้อง เบาๆเสียงไม่งั้นเดี๋ยวโดนบรรณารักษ์เขกกะโหลกทุกที่นั่นเองสวัสดีครับสวัสดีคุณปาล์มครับ คุณปาล์มขออนุญาตติดไมค์นะครับ อัตรากล้องเดี๋ยวติดให้คุณปาล์มก่อน อ่า คุณปาล์มสวัสดีอีกครั้งครับ แนะนำบุคลากรอีกท่านก่อนคุณพี่
อันนี้พี่นุชค่ะ
พี่นุชพี่นุชทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับพี่นุช
อ่าพี่นุชช่วยบรรณารักษ์อีกงานหนึ่งค่ะ
อ๋อเป็นผู้ช่วยเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ย้ำนะปกติห้องสมุดเราต้องเงียบแต่ตอนนี้คือไม่มีคน
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีผู้ใช้บริการ
แต่ก่อนที่ผมจะไปจับผิดผมจะมาจับผิดห้องสมุด ขอไปดูด้านหน้าก่อนมันคืออะไรคุณปาล์มแนะนำผมหน่อยเฮ้ยห้องสมุดของเรามีเชื่อมต่ออะไรออนไลน์อะไรเนี่ย
ได้ได้ค่ะเชิญค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมการศึกษาออนไลน์นะคะตรงนี้จะมีคอมพิวเตอร์เนี่ยบริการซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นฟรี
ครับ
Wi-Fi นะคะ
ฟรี Wi-Fi ด้วย
ใช่ผู้ใช้บริการนะคะก็คือสามารถเข้ามาสืบค้นข้อมูลอะไรจากมุมนี้ค่ะได้นะคะเรามีบริการฟรี
อืม อืม
ใช่ก็คือสามารถค้นคว้าหาความรู้ต่างๆค่ะได้จากมุมนี้เลย
ขออนุญาตอีกที
นะคะ
ทำไมไฟมันกระพริบ ไฟมันกระพริบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้
ไฟมันกระพริบอ่ะติดติดให้ทางเขาอีกที เหมือนไฟมันกระพริบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ผมเช็คไมค์ก่อน ไม่เป็นไรติดไปเลยเดี๋ยวใช้ไมค์ตัวเดียวของผมได้ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้คือมุมการศึกษาออนไลน์
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นะครับมีป้ายเขียนไว้นะกรุณาอย่าส่งเสียงดังแต่ตอนนี้ไม่มีคนไงเราก็จะใช้เสียงหน่อย ตรงเนี้ยมีจำกัดเวลาในการให้เราศึกษาอะไรข้อมูลจากทางออนไลน์ไหมกี่นาทีต่อคนครับ
ค่ะ คือโดยปกติอะค่ะก็คือถ้ามีจำนวนผู้ใช้บริการนะคะจำนวนมากเนี่ยก็คือเราจะให้ใช้ได้แค่หนึ่งชั่วโมง
ครับ อ๋อนี่ไงไม่น่าถามเลยเกือบโดนโบกกะโหลกแล้วใช้ได้คนละไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราไม่มีผู้ใช้บริการเยอะอะค่ะเราก็มียืดหยุ่นให้ก็คือสามารถใช้เพิ่มได้
อีกนิดหน่อยโยนโยนกันนะนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้คุณปาล์มน่ารักมากเลยอ๋อแต่คือผมตกใจมากคุณปาล์ม
ค่ะ
คือสมัยก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ คือผมไม่ค่อยประทับใจอ่ะผมเฉยๆมันเบเบแต่มาวันนี้ สะอาด
ค่ะ
กลิ่นมันกลิ่นมันคลีนมาก
ค่ะ
ย้ำนะผมกับคุณปาล์มเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วเพิ่งเคยคุยกันด้วยไม่ได้มาจัดฉากเฮ้ยคุณปาล์มครับบรรณารักษ์ครับคือมาเคลียร์ให้สะอาดทำให้หอมไม่ใช่
ไม่ใช่
สาบานได้ว่าผมไม่เคยคุยกัน
ค่ะ
นะครับอะไรนะเนี่ยจับผิดอีกใช้บริการมุมเด็กกรุณาถอดรองเท้าวางที่ชั้นวางรองเท้ามุมเด็กอยู่ตรงไหนครับ
มุมเด็กอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อขอขออนุญาตไปดูหน่อยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อคือ
ก็คือเป็นมุมเด็กใช่ค่ะมันจะมีพรมรองอยู่ฉะนั้นก็คือปกติอะค่ะก็คือถ้าใช้บริการเนี่ยเราจะขออนุญาตผู้ใช้บริการนะคะถอดรองเท้าไว้ตรงตู้ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะมีตู้
อ๋อมีตู้ใส่รองเท้า
วางรองเท้าไว้บริการใช่ค่ะ
เพื่อที่ฝุ่นอะไรพวกนี้จะไม่ต้องอยู่ในพรม
ใช่ ใช่ค่ะ
เราขังแล้วมันจะเป็นอะไรนี่เด็กๆมาอยู่ที่นี่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยสะอาดและมันเย็น
ค่ะ
เออและอย่างหนึ่งที่เนี่ยมอบความรู้ให้กับเด็กๆได้ด้วย
ใช่ค่ะมีความรู้หลากหลายเลยค่ะตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัย วัยแบบแรกๆอะค่ะหนึ่งขวบขึ้นมาไล่ขึ้นมาจนถึงเนี่ยค่ะจะมีตั้งแต่หนังสือเด็กเลยที่มากับผู้ปกครองแล้วสามารถอ่านให้ฟังได้แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาอีก
ครับ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เราก็จะมีแยกให้มุมเด็กกับผู้ใหญ่กันด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ตาเนี่ยให้ตากล้องดูไปเรื่อยๆเลยนะของเราก็จะแยกเป็นหมวดหมู่
ค่ะด้านนอกก็จะเป็นหมวดตั้งแต่เบตเตอร์เลตศูนย์ศูนย์จนถึงเก้าศูนย์ศูนย์ส่วนด้านในอะค่ะหลักๆก็คือจะเป็นนวนิยายเกือบทั้งหมดแล้วก็จะมีมุมในส่วนของพระเทพแล้วก็หมวดของ
อ๋อ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านใน
อย่างนี้ขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
อย่าลืมนะ งดนำอาหารและเครื่องดื่มมาทานในห้องสมุดเพราะเดี๋ยวมันจะไปเลอะเทอะเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวมันหกใส่หนังสืออะไรมันจะแย่เอา
ใช่
เดี๋ยวคุณปาล์มจะโดนว่านะฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห จัดมุม natural ไว้ให้ด้วยอ่ะ คือ คือสีเขียวมันเป็นสีที่สบายตาเราทำงานมาหนักๆเนี่ยผมเคยศึกษาข้อมูลเขาบอกให้มองไปที่สีเขียวสีเขียวมันก็คือต้นไม้ใบไม้
ใช่ค่ะ
เราเตรียมมุมนี้ไว้ให้อีก
ใช่ค่ะมุมนี้ก็เป็นมุมอ่านหนังสืออะค่ะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะสะดวกยังไงบางคนก็ชอบนั่งโต๊ะบางคนก็อ่านอีกประเทศหน่อยอยากเข้ามุมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีปลั๊กให้
โอเคมากเลย อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีโน้ตบุ๊กหรือมีอะไรมาเองอะค่ะก็ใช้บริการตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ไม่มีค่าบริการอะไรทั้งสิ้น
ไม่มี
หมายถึงบางทีบางคนเอาโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปหรืออะไรมา
ใช่ค่ะ
เสียบปลั๊กฟรีอีก
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตสอบถาม
ค่ะ
ปกติมีหนังสือให้อ่านฟรีและยังให้ใช้ไฟฟรีอีก
ใช่
Wi-Fi ล่ะครับ
Wi-Fi ฟรีค่ะ
ฟรีอีก
Wi-Fi มุมนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงฟรี Wi-Fi
ใช่ค่ะ
มีหลักฐานไม่ใช่มาว่าเฮ้ยเรามาจัดฉาก เฮ้ยนี่มันพัฒนาต่อยอดมัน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 เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังหลังมือเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนขออนุญาตเข้าไปดูข้างในบ้างนะครับ
ใช่เลย
ก่อนที่จะไปมุมขององค์พระเทพเรานะครับ
ค่ะ
สมองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าขอดูตรงนี้ก่อน ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คือต่อให้ท่านน้ำหนักเป็นร้อย นะครับบั้นท้ายท่านจะใหญ่ยักษ์แค่ไหน หรือท่านน้ำหนักจะทะลุกี่ตันไม่รู้อ่ะ แข็งมาก ท่านนั่งไม่ต้องกลัวพัง และไม่ต้องกลัวท่านได้นั่งแบบเต็ม
เก้าอี้ค่อนข้างใหญ่
ๆใหญ่ เหมือนแบบว่ามารองรับได้คือคนตัวเล็กอะมันนั่งได้อยู่แล้วล่ะแต่บางที่คนตัวใหญ่อะมันบางทีก้นเขาใหญ่มันนั่งไม่มันไม่พอเขาแต่ที่เหมือนแบบเตรียมไว้ให้หมดแล้วอะ โอเคมากเปิดทั้งพัดลมเปิดทั้งแอร์เอาเข้าไปนี่แหละเฮ้ยตอนนี้ผมบอกเลยว่า ยุค สี่จี อ่ะอ่ะฮะโอเค นะแล้วข้างในนี่คือมุมอะไรครับผม
อันนี้คือเป็นมุมของพระเทพค่ะพระเทพเนี่ยก็คือเดิมทีเขาจะเป็นเจ้าฟ้านักอ่านอยู่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นก็คือจะมีมุมเนี่ยค่ะที่จัด
อ่าใช่ครับ
ให้สำหรับ พระเทพโดยเฉพาะเลย
อืม
ก็คือจะมีมุมเนี้ยค่ะอยู่ตลอดก็คือจะโชว์ผลงานไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือเป็นอะไรที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีมุมในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โอ้โห เราก็ยังเทิดทูนองค์สถาบันเรานั่นแหละนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเกิดมาเราก็ร้องเพลงชาติเราเห็นธงไตรรงค์แล้วนะครับแดงขาวน้ำเงิน เนี่ยนะตามนั้น เราก็ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะนะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ไหนก็ตาม
ค่ะ
ยอมรับว่าสวยมากคุณปาล์ม
ค่ะ
คุณปาล์มเป็นบรรณารักษ์ที่นี่อยู่มานานยัง
ยังค่ะอยู่มาหกเดือน
หกเดือนก็ยัง ป้ายแดง
ค่ะ
มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับห้องสมุดหรือมั้ง
ห้องสมุดใช่ไหมคะคือ
ของเราเลยที่นี่เลย
อ๋อของเราใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ครับ
ห้องสมุดที่นี่อะค่ะก็คือด้วย location นะคะก็คือค่อนข้างจะดีเลยเพราะเราเนี่ยอยู่ในตัวอำเภอซึ่งติดกับที่ว่าการแล้วตรงนี้ค่ะมันเป็นตลาดพระประแดง
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถดึงความสนใจของคนได้ดีแล้วก็เป็นจุดที่เห็นได้ชัดนะคะแล้วก็ห้องสมุดของเราปัจจุบันนี้ค่ะเราจะให้ความสำคัญกับการอ่านเพราะว่าด้วยปัจจุบันที่เทคโนโลยีอะค่ะมันก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆคนอ่านหนังสือน้อยลงแต่อาจจะหันไปสนใจเทคโนโลยีหรือโทรศัพท์อะไรมากขึ้นก็เลย
อืม อืม อืม
มองว่าห้องสมุดอะค่ะถ้าเรายังให้ความสำคัญแล้วก็ เหมือนกับ ดูแลห้องสมุดเพื่อแล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อดึงความสนใจมาค่ะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้คนนะคะหันมาเห็นคุณค่าของห้องสมุด
เพราะท่านอย่าลืมนะครับ ความรู้เราเรียนไปทั้งชีวิตเถอะมันไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านบรรณารักษ์ครับคุณปามากๆเลยนะครับนะ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันนะคะ
คือวันนี้เรามาดูทุกซอกทุกมุมของห้องสมุดประชาชนที่อำเภอแล้ว
ค่ะ
มันต่างจากเมื่ออดีตมากลองมาดูมาสัมผัสดูแล้วท่านจะได้รู้สึกบรรยากาศที่สดชื่นและสะอาดแบบนี้และที่สำคัญท่านได้ความรู้กลับไปแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเอาไมค์ก่อน เดี๋ยวไงขออนุญาตไปดูตรงส่วนกศนบ้างนะครับคุณปาล์มครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะครูนั่งอยู่
คือมันมันเป็น มันเป็นเหมือนการยกระดับ ผมอยู่ที่นี่มาสี่สิบกว่าปีตั้งแต่เกิด ผมตกใจมากวันนี้ที่ผมเข้ามาเห็นห้องสมุดเวอร์ชั่นใหม่ย้ำ มันคือก้าวแรกที่ผมเข้ามาตรงนี้ท่านลองมาสัมผัสดูแล้วท่านจะรู้ว่ามันเป็นในที่แบบ เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ซ่อนอยู่ที่เมืองพระประแดงเรานั่นเองเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ส่วนกศนบ้างดีกว่าตามผมมา อ๋อนี่ครับสวัสดีครูวัดครับ
สวัสดีครับ
วัด เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่องราวของส่วนกศนบ้างจริงๆไมค์ผมมีสองตัวแต่ มันแบตหมดพอดีขออนุญาตนะครับผม
ครับ ครับผม
อันนี้อันนี้คือส่วนของอะไรครับครูวัดครับ
อันนี้คือส่วนของงานการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
การศึกษาขั้นพื้นฐาน
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยว
ครับ
อันนี้พี่เรามาเนี่ยเรามานินทาแต่ละคนกันคุณคุณพี่
อัน ครับ อันนี้ครูนกครับ
ครูนกทำอยู่ส่วนอะไรครับคุณนกครับสวัสดีครับ
งานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
แล้วข้างในข้างในมีใครบ้าง
ครับข้างในก็จะมี น้องแต้วครับ
น้องแต้วสวัสดีครับผม
เป็น คุณครูกศนตำบลบางยอครับ
อ๋ออยู่ที่บางยอสวัสดีครับ
ครับผม นั้นครูเล็กครับ
คุณเล็กสวัสดีครับ
ครับครูกศนตำบลบางจาก
เอ้าก็คืออยู่ทุกบางเขาเราจะรวบรวมอยู่ในนี้
ครับเรามีครูทั้งหมดสิบหกคนที่เป็นครูกศนตำบล อยู่ในเขตดูแลของเราสิบห้าตำบล
บุคลากรเราพร้อมเลยนะ
บุคลากรมียี่สิบกว่าท่านครับ
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวไงวันนี้ขออนุญาตครูวัดแนะนำแต่ละส่วนเลยดีกว่าว่ากศนเรามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วซึ่งผมก็จะพูดผมจะชอบจับผิดไงสมัยก่อนนี่มันมันไม่ใช่อย่างนี้เลย
ครับผม ครับผม
มันมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูการพัฒนาต่อยอดของที่ว่าการอำเภอพระประแดงดูซิว่าส่วนกศนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
มาตามผมมาเลย อ่ะพอผมก้าวมาถึงก้าวแรกเนี่ยครูวัด
ครับผม
เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เราต้องมาไอ้ตรงนี้คือส่วนทำอะไรอุ้ยมีเห็นมีคอมพิวเตอร์ด้วยครูวัด
คอมพิวเตอร์นี้จะเป็นการให้บริการนักศึกษาที่เข้ามา ดูข้อมูลของเขาเองว่าเขาเรียนไปกี่ภาคเรียนแล้วกี่หน่วยกิตแล้ว
เรียนหมายถึงเรียนอะไรครับครูวัด
เรียนของเราเนี่ยเป็นส่วนของสกลนะครับก็คือศูนย์ส่งเสริมการศึกษานะครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระประแดงหรือเดิมก็เป็นกศนเดิมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกลุ่มนักศึกษาที่เราให้บริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับขั้นพื้นฐานก็คือระดับประถมมต้นมปลายครับ
อ๋อเราก็สามารถมาเก็บวุฒิกับทางเราได้ตรงนี้
ที่ ใช่ครับจะเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ พลาดโอกาสด้อยโอกาสนะครับจากการศึกษา
อ่าฮะ
ที่อยู่ในช่วงวัยนะครับ
ซึ่งก็มีหลายหลายจำนวน
ก็มีจำนวนพันกว่าคนนะครับปัจจุบันพันหกร้อยกว่าคนครับเขาก็อาจจะเป็น
ใช่ไหมอ๋อ
เป็นประชาชนที่ มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอพระประแดงและพลาดโอกาสหรือด้อยโอกาสหรือ
อืม
เสียโอกาสจากการเรียนในระบบในตามช่วงวัย
อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะมีประชาชน ทั่วทั้งประเทศไทยที่มาทำงานอยู่ในเขตของอำเภอพระประแดงเขาก็ให้ความสนใจในการเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
ครับ
เพิ่มพัฒนาด้านการศึกษาให้มีวุฒิสูงขึ้นแล้วก็ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้
อ๋อ อ๋อเราก็เลยมีตรงจุดนี้ไว้รองรับนั่นเอง
ถูกต้อง
อย่างผมเนี่ยผมเป็นนักศึกษาใหม่เนี่ยมาถึงผมต้องทำยังไงก่อนครับมาถึงก็
มาถึงก็มุมรับสมัครนักศึกษา
อ๋อนี่ไง
นะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ของเรานะครับจัดเวรประจำวันมานั่งคอยรับสมัครนักศึกษาทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
อ๋อแล้วก็จะมีคู่มือนักศึกษาให้ด้วย
ก็มารับสมัครเสร็จแล้วก็กรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็จะมีคู่มือให้กลับไปศึกษา
อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นคู่มือที่เราแจกให้ฟรีเลยสมัครก็ฟรี
สมัครก็ฟรี
ครับเรียนก็ฟรี
ย้ำนะ วัดไม่ใช่ว่าเรามาทำรายการเราถึงมาบอกว่าฟรีไม่ใช่
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็ฟรีอยู่แล้ว
เราฟรีมาตลอดอยู่แล้ว
เพราะบางคนเนี่ยมันฐานะยากจนหรือไม่มีเงินก็มีแต่คือขาดการเรียนรู้
ครับมาที่นี่มาที่นี่ขอเพียงแค่มีความตั้งใจว่าจะพัฒนาตนเองนะครับหนังสือเรียนตำราต่างๆเราแจกให้ยืมเรียนฟรี
ไม่ได้มีโอกาสได้
ครับผม
และนี่คือที่นี่นั่นเองกศนเราขออนุญาตไอ้ส่วนตรงนี้คือส่วนอะไรครับ
ครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นของงานกลุ่มภาคีเครือข่ายและการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับกลุ่มภาคีเครือข่ายก็จะมีหัวหน้ากลุ่มก็จะคอย
อ๋อ
ประสานงานกับครูตำบลนะครับทั้งสิบห้าตำบลของเราภาคีเครือข่ายก็ยกตัวอย่างเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในอำเภอพระประแดงแล้วก็
อ๋อ อ่าฮะ
ประธานชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อ๋อ
วัดแล้วก็ มัสยิดนะครับโบสถ์พวกนี้ก็จะเป็นภาคีเครือข่ายของเราที่ สนับสนุนแล้วก็ในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมนะครับวิทยากรให้เราด้วยในบางเรื่อง
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของสนับทางเครือข่ายก็จะสนับสนุนเรื่องของอาคารสถานที่นะครับเพราะนั้นเราก็จะมีกลุ่มเครือข่ายเอาไว้เพื่อติดต่อประสานงาน
อ๋อ เขาถึงเรียกว่าภาคีเครือข่ายไว้ประสานงานนั่นเอง
ถูกต้อง ครับผมแล้วก็จะไปกับครูตำบลไปติดต่อประสานงานขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์หรือเขาติดต่อมาหาเราก็จะมาที่ฝ่ายนี้ครับเช่นมาขอวิทยากรไปสอนกลุ่มประชาชนด้านอาชีพหรือพวกนี้ก็มาติดต่อที่กลุ่มนี้
อ๋อ อ๋อ ซึ่งเราก็มีบุคลากรที่จะมอบความรู้ตรงส่วนนั้นพร้อม
ครับผมมีครับ
แต่ที่เด็ดกว่านั้น นี่ อะไรอ่ะมันเต็มไปหมดเลยครูวัด
อันนี้ก็จะเป็นประกาศนียบัตรครับ
ไม่
ที่
ไม่ใช่ว่าเราเมคขึ้นมานี่คือรางวัลที่เราได้มาเรียกว่าเป็นรางวัลได้เลยนะผมว่า
ได้ครับก็เป็น รางวัลที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่ออกให้กับเรา
อืม
ครับผมแล้วก็บางอันก็จะเป็นของเราออกให้กับนักศึกษาเราเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเขานะครับ
อ๋อ อ๋อขออนุญาตเข้าไปดูด้านในเลยนะ
ได้ครับ
นี่ก็คือรางวัลต่างๆโอ้โหเลิศมากคือคือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายหรอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคือรางวัลอะไรบ้างแต่คือมัน
ใช่ครับ ครับผม
คือมันเป็นเหมือนสิ่งเชิดชูเกียรติอะ
ครับ
ของกศนเราผมจะขออนุญาตใช้ศัพท์เก่าของเรานะครับกศนอำเภอพระประแดง
ได้ ได้ครับ
มาเดี๋ยวเราไปจบรายการกันตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมมีคำถามอีกหลายอย่างเลยที่ผมยังไม่รู้ครับขออนุญาตครับ
เชิญครับ
วัดใกล้ๆผมเลยครับไมค์บังเอิญมีตัวเดียวพอดี
โอเคครับ
ครูวัดครับ ครูวัดประจำการอยู่ที่นี่นานยังครับ
อ่าผมเป็นครู อาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนนะครับก็ประจำการอยู่ที่อ่าเดิมชื่อเดิมนะกศนอำเภอพระประแดงเนี่ยตั้งแต่ปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
ก็ ยี่สิบ ปีครับที่อยู่ที่นี่
ยี่สิบปี อ๋อยาวนานเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี่ท่านผอคือใครครับตอนนี้ปัจจุบัน
อ่าท่านผอนะครับวันนี้ท่านติดภารกิจรับแขกที่มาศึกษาดูงานเราเนาะ
ครับ
ท่านผอชื่อท่านผอนันทพัฒน์ศรีวิเชียร
อืม
นะครับเป็นสุภาพสตรีที่
อืม
มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความรู้ความสามารถ
อืม
ที่พัฒนาองค์กรเรามาจนถึงทุกวันนี้
อืมแล้วไงแต่ไงวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอและท่านผอด้วยนะครับที่อนุญาตให้ผมกับครูวัดได้มานำเสนอเรื่องราวตรงนี้ครูวัดครับ
ครับ
มีมีอะไรเพิ่มเติมที่จะบอกท่านผู้ชมไหมว่ากศนเรายังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะได้ยินชื่อคำว่ากศนกศนกศนเนาะจริงๆแล้วบทบาทภารกิจของกศนเนี่ยเรามี อยู่สามกลุ่มใหญ่ๆที่เราที่เรา
ครับ
ให้บริการประชาชนในเขตของอำเภอพระประแดงไม่ว่าจะเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพระประแดงเป็นคนพระประแดงนะครับหรือเป็นประชาชนที่มาพำนักพักอาศัยทำมาหากินนะครับอยู่ที่อำเภอพระประแดงก็สามารถมาใช้บริการของเราได้นะครับในส่วนที่หนึ่งก็คือเราให้บริการด้าน
ครับผม ครับ
การศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือระดับประถมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นการศึกษา ขั้นพื้นฐานที่เพื่อเรียนไปเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา
อืม
ให้มีคุณวุฒิที่สูงขึ้นเพื่อที่จะได้นำไป
อืม
ใช้ในการศึกษาต่อในระดับที่มีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นไป
ครับ ครับผม
แล้วก็บางส่วนก็มาเรียนเพื่อปรับวุฒิตนเองเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งงานที่ทำประจำอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับเพื่อเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยได้ได้มีการพัฒนาขึ้นไปตามลำดับไม่ว่าจะเป็นจากพนักงานเป็นหัวหน้าส่วนงานต่างๆใช่ครับเขาก็ใช้โอกาสจากตรงนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พระประแดงเนี่ยที่
ไต่เต้าไปเรื่อย
พลาดโอกาสด้อยโอกาสหรือว่าไม่ได้รับการศึกษาตามช่วงวัยต่างๆที่จะเป็น
ๆอืม
นะครับเช่นอาอายุ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยไม่สามารถเรียนในระดับม สี่ ม หก ได้แล้ว
อืม
นะครับสิบเจ็ด สิบแปด ปีก็ไม่สามารถเข้าเรียนได้เขาก็สามารถมาศึกษาต่อที่กศนเราได้
อืม บางทีอายุมันเกินวัยอะไรไปนะเหมือนผมเนี่ยผมจะสี่สิบห้าแล้วเนี่ยผมเพิ่งจะสมัครเรียนมหาลัยรอบที่หกเนี่ย
ใช่ครับเขา ครับ
โอ้ยก็จะเป็นแบบแนวนี้ไปแล้วส่วนที่สองนะครับ
ใช่ครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นการศึกษาอ่า เขาเรียกว่าการศึกษาต่อเนื่องนะครับการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้กับประชาชนนะครับเช่น
ครับ อืม อืม
เราจะเปิดเป็น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเป็นในเรื่องของการอบรมนะครับให้ความรู้ต่างๆในเรื่องของหลักทฤษฎีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อ๋อ อ๋อใช่ครับ
นะครับก็จะมีเราเป็นผู้จัดเราก็จะหาผู้รู้นะครับจากวิทยากรในท้องถิ่นบ้างเชิญมาจากภายนอกบ้างเพื่อมาอบรมให้ความรู้กับประชาชนให้มีความเข้าใจและนำไปนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างจริงนะครับแล้วก็
อืม
มีในส่วนของการให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการดำเนินชีวิต
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่น ให้ความรู้ในเรื่องของ การดูแลผู้สูงอายุอย่างนี้ครับเราก็จะมีวิทยากรที่เป็นคุณหมอที่เป็นภาคีเครือข่ายกับเราไม่ว่าจะเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลบางจากนะครับคุณหมอจากสาธารณสุขอำเภอพระประแดงหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่คุณหมอที่ประจำอยู่ในตำบลนั้นๆที่เป็นรพสตครับเราก็ไปเชิญท่านมาให้
อืม อ๋อ อ๋อ มอบความรู้
มอบความรู้ให้กับประชาชนตามนโยบายแล้วก็ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่
อ๋อ
ด้วยนะครับผม
แล้วส่วนสุดท้ายส่วนที่สาม
ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการอ่าเดี๋ยวนะอย่างนี้ยังมีอีกนิดนึงก็คือ
ครับ
เรายังมีเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเรามีศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนทุกตำบลเลย
ครับ อ๋อทั้งสิบห้าตำบลเราก็จะมีหมด
ครับผม มีทุกตำบลครับการฝึกสอนอาชีพก็จะเป็นไปตามความต้องการของกลุ่มกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงก็คือช่วงแรกก็คือกลุ่มสนใจ
อ๋อ อืม
นะครับก็จะเป็นการศึกษาเพียงแค่สามชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับ
อืม
เป็นอาชีพที่เขามีความสนใจและนำไปใช้นำมาเรียนแค่สองวันสองวันเนี่ยเขาสามารถนำไปประกอบอาชีพหรือเอาไปื
อ ม
ดำเนินกิจกรรมในชีวิตเขาได้เลย
เขาเอาไปพัฒนาต่อยอดชีวิตเขาได้เลยนะเนี่ย
ใช่ได้ครับอย่างนี้ได้เลยก็คือเป็นการฝึกอาชีพระยะสั้นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
โอ้เจ๋ง อ่าฮะ
อันนี้เราจะมีหลักสูตรตั้งแต่สามสิบชั่วโมงขึ้นไป
อ๋ออ่าฮะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเนี่ยก็จะเป็นอาชีพช่างช่างช่างไม้ช่างทาสี ช่างเชื่อมอย่างเงี้ยครับที่เราเปิดหรือจะเป็นช่างเสริมสวยอย่างเงี้ยที่ชุมชนเขามีความต้องการแล้วก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ให้เราไปเปิดกลุ่มให้เขาได้
อืม ครับ อ๋อ
ครับก็จะเป็นการสอนอาชีพตัวนี้ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยจะไม่มีค่าค่าบริการค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเรามีงบประมาณ ได้รับการสนับสนุนจาก กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จัดมาเป็นรายหัวให้อยู่
อ๋อฮะ
ครับ
อืมถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
แล้วก็มา ครับเราก็มาทำการสำรวจความต้องการของคนในพื้นที่
อืม
ครับแล้วก็นำมาจัดทำแผนแล้วก็กลับไปสนับสนุนกิจกรรมความต้องการที่ประชาชนมีความต้องการ
อืม อืม
ครับผม
นี่คือนี่คือส่วนที่สองอ่ะต่อไปส่วนสุดท้ายแล้วอ่ะส่วนที่สามครับผม
ส่วนสุดท้ายก็เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยก็คือเรามีห้องสมุดชุมชนเนี่ยครับทั้งสิบห้าตำบล
หืม อ๋อครับ
ครับแล้ว ที่ประจำอยู่ตามตำบลนะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ตรงบริเวณที่ตั้งของกศน.ตำบลทุกตำบลทั้งสิบห้าแห่งแล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยเราไปสนับสนุนจัดห้องสมุดชาวตลาดให้ด้วย
ครับ อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราจัดไว้ที่ ตลาดสดคูใน ก็จะมีวารสารหนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์ซึ่งเอามาวางให้บริการสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่มาจ่ายตลาดหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีลูกค้าเข้ามาอยากจะอ่านหนังสือ
อืม เพลินๆ
เพลินๆแล้วก็ไปหยิบไปเอาตรงนั้นมาอ่านได้
อืม โอ้โห
ครับ แล้วก็เรายังมีสนับสนุนภาคีเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ทุกช่วงวัยก็คือจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยเรามีรถโมบายเคลื่อนที่เป็นรถห้องสมุดเคลื่อนที่
ครับ ครับ
ทุกตำบลนะครับเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมไปส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนแล้วก็ประชาชนทุกช่วงวัย นะครับก็จะมีรถโมบายเคลื่อนที่ไป
อืม
ส่งเสริมการอ่านจะไปตามโรงเรียนตามอนามัยตามอบตหรือตามวัดต่างๆที่มีประชาชนอยู่ตรงนั้นเราก็ไปจัดกิจกรรมแล้วก็ให้บริการประชาชนเคลื่อนที่
อืม อื
ครับผม
ม คือยังไงดีเท่าที่ผมแบบจับใจความที่ครูวัดพูดมาทั้งหมดได้อะ พูดตรงๆเลยคือบางทีคนเราเกิดมามันมีไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะสามารถมอบให้กับตัวเองได้คือความรู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะความรู้เนี่ยมันจะต่อยอดไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันจะทำให้เราตามทันคนและมันก็ทำให้สามารถพัฒนาชีวิตของคุณให้มันเทียบเท่ากับคนอื่นหรือมากคนอื่นได้นั่นเอง
ใช่ครับ
ครูวัดขออีกครั้งนะครับครูวัดทำหน้าที่อะไรอยู่ที่นี่
ปัจจุบันผมเป็นครูอาสาสมัครกศนนะครับผมก็มีสอนนักศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมรับผิดชอบสอนผู้ไม่รู้หนังสือในอำเภอพระประแดง
ครับ อืม อ๋อ
นะครับผู้ไม่รู้หนังสือหมายความว่าเป็นบุคคลที่ไม่เคยเรียนหนังสือมาเลย
ครับ
นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นผู้ที่ลืมหนังสือ
อ๋อ
ลืมหนังสือคือ เคยเรียนมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้นานแล้วมันลืมแล้วพอจะต้องมาพิมพ์
อืม
พิมพ์โทรศัพท์กดโทรศัพท์แล้วเนี่ยหรือจะต้องเขียนหนังสือเนี่ยลืมสะกดไม่ได้นะครับตรงนี้ผมก็รับผิดชอบ
อืม อ๋อ
ก็ก็เอามาสอนให้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มการศึกษาขั้นพื้นฐานสอนระดับประถมมต้นมปลาย ทุกวันอาทิตย์นะครับ
อืม
แล้วทำไมต้องเรียนวันอาทิตย์ครับเพราะว่าบริบทของพระประแดงเราเนี่ย ผู้เรียนเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยครับเขาจะทำงาน
อืม
ในวันจันทร์ถึงเสาร์
ใช่ครับ
พอวันอาทิตย์เนี่ยเขาหยุดจากการทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาพัฒนาตนเองโดยการมาพบกลุ่มครูเราก็เลยจำเป็นต้องลงมาพบผู้เรียนในวันอาทิตย์
แล้วสรุปครูจะมีวันหยุดไหมเนี่ยแต่ยังไงผมก็ถือว่าผมรู้สึกดีใจนะที่วันนี้
ครับผม ครับผม
ครูวัดสละเวลามาให้ข้อมูลเราแล้วเรา
ยินดีครับ
แล้วเราแล้วทำให้ตัวผมเองและท่านผู้ชมได้เห็นการพัฒนาต่อยอดที่ดีขึ้นกว่าเดิมมหาศาลของห้องสมุดประชาชนและกศนอำเภอพระประแดงยังไงวันนี้ขอบคุณครูวัดมากๆครับ
ครับ ครับ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในอำเภอพระประแดงเรา
ครับ
นะครับผมบอกเลยถ้าวันนั้นผมไม่เจอครูวัดผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำรายการตรงนี้ขอบคุณครูวัดอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็ของเราเนี่ยจะมีการรับสมัครผู้เรียนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเรารับสมัครทุกวันนะครับแต่ว่าการเปิดภาคเรียนเราจะเปิดเป็นภาคเรียนภาคเรียนไปนะครับอย่างเช่นเราจะรับสมัครในช่วงเดือนมีนาถึงเมษานะครับเราก็จะไปรับสมัครอีกทีก็คือเดือนตุลาพฤศจิกา
อ๋อ อ๋อ
ปีละสองครั้งแต่ถ้าเกิดว่าประชาชนมีความต้องการอยากสมัครเรียนเนี่ยนะครับเราเปิดทุกวัน
อ๋อ อ๋อ เราจะมีช่วงเวลาของเรานั่นเอง
ใช่แต่ว่าช่วงเวลาการลงทะเบียนก็จะเป็นช่วงๆไปปีละสองครั้งมีปิดภาคเรียนเหมือนกับการศึกษาในระบบ
อืม อืม
นะครับของเรานี่จัดว่าเป็นการศึกษานอกระบบ นะครับแล้วก็เพิ่มปรับเปลี่ยน
อืม
จากเดิมเราเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพระประแดงเนาะปัจจุบันเราเปลี่ยนมาเป็น สถานศึกษาแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระประแดงแต่ประชาชนก็ยังติดคำเดิมอยู่ก็คือคำว่ากศน
กศน
ครับ
ซึ่งผมเองก็คือหนึ่งในนั้นนั่นเอง
ครับผม ครับก็คืออันเดียวกันครับผมก็อยู่ในที่ว่าการอำเภอพระประแดงตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดให้บริการประชาชนครบทั้งเจ็ดวัน
อืม
นะครับโดยมีคุณครูและเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้บริการ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับผมที่นี่เราเปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าเปิดตามเวลาราชการเลยครับ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ แต่ถ้าประชาชนที่มีความจำเป็นนะครับอย่างเช่นผู้เรียนเราทำงานเลิกห้าโมงเนี้ยสามารถโทรศัพท์ติดต่อไว้ก่อนได้ ศึกษานะครับถ้ามีการติดต่อไว้เนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็จะรอรอให้บริการ
อ๋อ โหน่ารักจริง
จน จนลูกค้าเราจะหมดอะครับ
ๆโอ้
ครับผม
เจ๋งจริง
จึงกว่าผู้รับบริการหมดแล้วเราก็จะปิดครับ
ๆโอเคนะ และนี่ก็คือเรื่องราวอีกดีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เมืองพระประแดงเรานั่นเองขอบคุณคุณวัดอีกครั้งครับผม
ครับขอบคุณครับ
นำเสนอ มีอะไรอีกติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณวัดครับ
มีแค่
ทำซะดี